สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปวันนี้นะฮะก็ จะมาเปิดคลิปให้ดูนะสำหรับคนที่ถามมาเกี่ยวกับว่า รถ กระป๋อที่ผมขับเนี่ยสามารถขับขี่ท่องเที่ยวเนี่ย ได้ไหมนะทางไกลเนี่ยสบายไหมนะเมื่อยมากไหมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ พอที่จะสามารถไปเที่ยว ตามเขาใหญ่อะไรประมาณนี้ได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้พอดีผมเคย เคยออกทริปท่องเที่ยวไปแล้วนะครับ นานแล้วแหละนะแต่ก็ หลังๆเนี่ยมันไม่ค่อยได้มีคนได้เข้าไปชมสักเท่าไหร่นะเพราะว่าคลิปเนี้ยมันลงไว้ แต่ก่อนตอนที่ว่ายังไม่ค่อยมีคนติดตามสักเท่าไหร่นะวันนี้ก็เลยจะเอาคลิปนั้นนะมาเปิดให้ดูนะครับสำหรับ ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะเพื่อจะเอาไว้เป็น ข้อมูลในการตัดสินใจซื้อรถกระป๋อนะครับนะ ใครที่เคยติดตามมาก่อนเนี่ยก็คงจะรู้นะครับว่ารถกระป๋อที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันเป็น เครื่อง หนึ่งพันสามร้อย นะครับไม่ใช่เครื่องเดิมของเขานะครับซึ่งถ้าเป็นเครื่องเดิมเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หกร้อยหกสิบ ซีซีนะครับซึ่ง มันก็จะดูน้อยไปนะครับออกทริปท่องเที่ยวซึ่งผมไม่มีข้อมูลนะ ถ้าจะเป็นเครื่องตัวเล็กตัวนั้นนะครับ แต่ถ้า ถ้าเท่าที่เห็นนะเคย มีสมาชิกที่อยู่ทางภาคเหนือครับก็ใช้อยู่นะครับ ที่วิ่งบนเขาบนดอยนะมีอยู่แต่ผมไม่ไม่แน่ใจว่า ทางที่เขาใช้เนี่ยมันชันมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ถามว่า เคยเห็นไหมเคยเห็นวิ่งอยู่กับขึ้นภูทับเบิกอะไรประมาณนี้ก็มีนะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่า เขาสเปคเครื่องจะเป็นตัวเดียวกับผมหรือเปล่านะครับของผมเนี่ยมันเป็นตัว เค สาม หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ซึ่งมันมันค่อนข้างจะสบายครับสำหรับการออกทริปท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะ เพราะความเร็วเฉลี่ย ในการทำความเร็ว หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันถือว่า ไม่ยากครับนะ ไม่ยากเลยครับสบายๆเหยียบเพลินๆเนี่ยก็ขึ้นร้อยแล้วครับนะเพราะว่าน้ำหนักเขาไม่เยอะ นะแต่ถ้าเกิดสมมุติมันเป็นเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย แต่ว่า ตัวน้ำหนักรถเนี่ยเยอะมันก็อาจจะมีมีผลทำให้มีผลทำให้มัน ต้องเหนื่อยหน่อยในการเหยียบนะครับนะ อันนี้ก็เดี๋ยวไปชมคลิปกันแล้วกันนะเพื่อ จะได้ เห็นภาพแล้วก็ตัดสินใจง่ายขึ้นนะสำหรับคนที่อยากได้รถกระป๋อแล้วก็อยากจะวางเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย เหมือนผมนะครับนะ โอเคครับไปชมกันเลยนะครับ
Yeah.
แล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวรู้กันนะครับ ไหวไหม ทางขึ้นแล้วนะครับ
โอ้ยที่มีนอนแล้ว
อ่า
ลิงเยอะแยะเลย มันต้องซ้อมเอาเอง ซ้อมอะไร ซ้อมซ้อมถ่ายลิง
เกียร์สองได้สบายนะครับเกียร์ ไม่มีปัญหา เกียร์สามก็ยังไหลๆไม่ถึงกับอืด
โอ้ย
โอ้ ถึงแล้ว
ตั้งแล้วว่า
อันนี้เป็นทริปเขาใหญ่นะครับนะ ผม ไม่แน่ใจว่าบอกไปหรือยังนะ ตอนต้นคลิปนะครับ อันนี้เป็น อ่าทริปเขาใหญ่ครับ ไปกันสามคนนะครับ พ่อแม่ลูกนะ อันนี้ก็ รถก็น้ำหนัก พอสมควรครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้หนักมากนะครับ ไปกันสามคนก็ถือว่า กำลังดีนะครับนะ เพราะว่าแฟนกับลูกนี่ก็ไม่ได้ตัวใหญ่มากมายครับ ไหวครับ
แล้ว
เกียร์สองขึ้นได้สบาย
เออ
สับเกียร์สามโอ้ สูง
ไม่เลย อะไรอะ อะไร
เห็นไหมไม่เห็นนะ
ไม่เห็น
ฮะ ตัวดำๆไม่ใช่ลิงอ่ะ
ตัวดำๆมันมีกินลี่แล้วมั้ง
โอ้
เนี่ยขึ้นไปถึงนู่นเลย
อ้าว
ถึงไหน
จะรอเป็นบางช่วงครับ
นู่นเลยอ่ะ
ช่วงยากแล้วครับตอนนี้
เอาแล้วเอาแล้ว
ช่วงจังหวะรถติดแบบนี้ก็ถือว่า
ตรงนี้ครับยากสุด
สบายๆนะครับ
โอ้
อาจจะตกใจบ้างนะทีแรกนะครับ เพราะว่าไม่เคยเอารถเล็กขึ้นนะครับ
น่าจะเป็นยากสุดแล้วตรงนี้
ปกติก็เอารถยนต์ธรรมดาขึ้นนะครับ
ขับสองขึ้นได้
แต่กรณีรถเล็กแบบนี้ตอนแรกก็
ต่อเนื่องเกียร์สามไป
ก็คือเสียวๆอยู่ครับ เพราะว่า
ก็ยังพอไหวอยู่
รถมันติดนะครับ แล้วก็ใหม่ๆตอนที่ซื้อมาเนี่ยขับรถ
ความร้อนไม่ โหนี่สายถึก
เกียร์ธรรมดาเนี่ยไม่เป็นเลยนะครับนะ <laughs> เพิ่งมา เพิ่งตอนที่ซื้อรถเนี่ยเอาเป็นว่าขับเกียร์เกียร์ธรรมดาเนี่ยไม่เป็นเลยดีกว่านะ
นะครับ แต่ขึ้นได้ไม่มีปัญหา
ด้วย
ก็จะค่อนข้างจะระแวงหน่อยครับเวลาเจอทางชันแบบนี้นะครับ
ทำไม
ตูดแดงเชียว
คือนี้ก็ไปไปหลายปีแล้วครับ
โอ้
เพิ่งเพิ่งซื้อรถใหม่ๆได้สัก
ว้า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 
นี่นะครับ
ประมาณปีหนึ่งได้มั้งครับนะ แต่ก็ยังยังใช้เกียร์ไม่ค่อย
ตัวแดง
อืดเลยอืดเลยช่วงนี้อืดเลยครับ
คล่องสักเท่าไหร่นะ แต่ก็ ก็ถือว่าไม่มีปัญหานะ
ลิงทำติดลิง
แต่ยังไหว ความร้อนอยู่เจ็ดสิบ ดู
เอาไว้ คนรอรับตลอดทาง
ช่วงนี้ปล่อยยาวๆไปนะปล่อยปล่อยไหลไปให้ดูกันเรื่อยๆว่าทางขึ้น ตรงนี้ขึ้นจาก น่าจะเป็นอะไรอะเรียกว่า นครราชสีมา ไม่ได้ขึ้นจากนครนายกนะครับ
อีกแล้วของขึ้นของขึ้น เออ
สองขึ้นได้นะครับ เกียร์สองขึ้นได้สบาย จังหวะชะลอตัวก็ไม่มีปัญหา แดดแรงมากวันนี้อ่าระวังลิงด้วยนะครับลิง โอ้ จอดถ่ายรูปก็กลัวลิงกัด
จอดไม่ได้ทางแคบ
พอเริ่มสูงก็เริ่มเสียวนะครับ จังหวะนี้
เป็นไงบ้างดีไหม
ต้องบอกเลยครับว่าตอนนั้นคือว่า รู้สึกว่ามันมันลุ้นมากเหมือนกันครับแต่ว่ารถเนี่ยไม่มีปัญหาครับนะ
แม่ง
จังหวะขึ้นทางชันเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะกับเครื่องพันสามนะครับ
ฮะ ลงภูเขาเหรอ
เขา
ฮะ
แล้วก็เขาไกลด้วยอ่ะ
ลงไปยังไงมันไม่มีทางลง
ก็ชมบรรยากาศเส้นทางกันไปเพลินๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคย
โอ้ยขี่ช้าง
ไปเขาใหญ่นะก็ทางขึ้นก็จะประมาณนี้นะครับนะ
ช้างด้วยอ่ะเมื่อกี้
ผมขึ้นจากทางที่มาจากนครราชสีมานะครับ เพราะว่าทาง
ช้างอะไรอ่ะ นี่
เหมือนจะค่อนข้างสวยครับ ตอนขึ้นนะ
ที่
ตอนลงนี่ก็ ไปลงทางนครนายกนะครับ ความรู้สึกผมตอนที่ไปตอนแรกเนี่ย
ของช้างอ่ะ
เฮ้ย
อ่า เหมือนจะรู้สึกตอนลงเสียมากกว่าตอนขึ้นนะครับ
ยกยอ สู้
เพราะว่า
สู้สู้
จากตอนที่ขับปกติเนี่ย
จักรยานสู้สู้
อ่า เรารู้สึกได้เลยว่าเครื่อง พันสามร้อย เนี่ยมันเพียงพอต่อการขึ้นทางชันแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้กลัวทางขึ้นสักเท่าไรนะ เพราะว่าไม่ คือเราใช้เกียร์ต่ำได้นะ เกียร์หนึ่งอะ ต่อให้ไปช้าหน่อยเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกครับนะ พอ พอรถน้ำหนักเราเบานะ แต่ตอนลงเนี่ย อ่า ด้วยความที่ยัง
แล้ว
ยังใช้เกียร์ไม่แม่นนะตอนนั้นนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ก็เลยทำให้จะค่อนข้างกลัวหน่อย แต่ว่า จาก ที่กลับมาแล้วเนี่ยก็
ทางตรงมาก
ลง
โหดสุดครับตรงนี้โหดสุด
เหมือนจะง่ายกว่าใช้เกียร์ออโต้อีกนะครับนะ ความรู้สึกผมนะครับ ใช้เกียร์ออ ใช้เกียร์ออโต้เนี่ยผมว่ามัน มันคุมรอบยากครับ ถ้าเป็นรถ อ่า ระบบปกตินะ
ไปตรงนี้ครับ
ไม่ได้มีระบบเสริมพิเศษอะไรนะ
ยาว
แต่ถ้าเกิดเป็นใช้เกียร์ธรรมดาเนี่ย มันควบคุมง่ายกว่าครับ มัน เหมือน จำกัดความเร็วได้ง่ายกว่าเกียร์ออโต้ครับ
กันครับกำลังลึก
ก็อันนี้ถ้าใครมีเทคนิคดีๆยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะสำหรับการ ใช้เกียร์ออโต้ในการ ลงเขานะครับ ผมมีปัญหากับการลงเขามากกว่านะส่วนใหญ่นะในการขับ รถเกียร์ออโต้นะครับ <laughs> ทางขึ้นนี่ไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่นะ
สู้
ก็ใครมีเทคนิคดีๆก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ
ดูแดง
ความร้อนเริ่มจะขึ้นแล้วนะครับ
ดูแดงสู้สู้
ความร้อนเริ่มจะขึ้นแล้วครับ
จังหวะนี้ก็ขับนานๆความร้อนก็จะ
เก้าสิบแล้ว
รอบมาก็ไปนะครับ
ขึ้นบ้างนะแต่ก็ไม่ ไม่ถึงกับ อันตรายอะไรนะครับ
ประเด็นคืออย่าหยุดชะลออย่าหยุดชะลอดูมาก
จังหวะนี้จะอัดขึ้นอย่างเดียวนะ
ช่วงจังหวะตรงก็ตรงไป
ทางขึ้นมันจะต่อเนื่องกันไปเลยนะ ก็ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลก็ใครที่ไม่แม่นช่วงนี้ก็จะ
ดีไว้
วูบวาบหน่อยนะ
ไหวอยู่ไหวอยู่
<laughs> เสียวๆหน่อยนะครับ ก็แนะนำกันไปด้วยนะสำหรับใครที่
จุดพักแล
อ่าถึงแล้
จะไปเขาใหญ่นะ
้ว
วถึงจุดพักแล้ว
ในสุดท้ายก็มาถึงครับ จุดพัก <laughs> ดีใจกันใหญ่นะ ร่อนแล้วร่อนแล้วนะครับ
พักก่อน เออ
เออ
มาถึงจุดนี้มีนะครับ
ยอดเลย
ถึงเวลาพักก็ต้องพักนะคะ
มีนะ รถธรรมดานะครับ ก็ ไม่บอกยี่ห้อแล้วกันนะ ถึงกับ ควันออกห้องเครื่องนะครับ มีนะ เพราะว่าบางคนอาจจะ ใช้เกียร์ไม่เป็นนะครับ คนที่ใช้เกียร์ออโต้เนี่ยนะ ก็อาจจะใช้เกียร์ไม่เป็นนะ ท่านนั้นนะครับ ผมเห็นนะ <laughs> โอ้ ตรงนั้นน่าสงสารครับ รถยังป้ายแดงเลยนะ ขึ้นถึงเปิดกระโปรงแล้วก็ควันออกเลย โอเค โอเคครับ นี่ก็เป็นประสบการณ์นะสำหรับการใช้ รถ กระป๋อเล็กนะสำหรับในการท่องเที่ยวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ฟิลก็จะประมาณนี้ แต่ว่าถ้าถามว่าขับทางไกลเมื่อยไหมมันก็ มีบ้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ ถึงขั้นทรมานอะไรสักเท่าไหร่นะ เพราะมันสนุกอะขับไปแล้วมันก็สนุกเพลิดเพลินไปนะครับ เอาเป็นว่ามันไม่ไม่สบายดีกว่า แต่ว่ามันไม่ได้ลำบากขับได้ปกติ แต่ว่าไม่ได้สบายเหมือนขับรถเก๋งอะไรประมาณนี้นะ แต่มันได้ความ อ่าความมันนะ ถ้าเราคิดจะเอาเขาออกไปแล้วเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่าตื่นเต้น แต่ถ้าเกิดสมมติ เราไม่ได้ตั้งใจเอาเขาไปเนี่ยเราก็ มันก็ไม่มีอะไร เราก็เอาสบายๆไป เราอยากจะสบายใช่ไหมเราก็เอารถ ธรรมดาที่เรามีเนี่ยขับไป แต่อันเนี้ยด้วยความที่ว่าเราอยากจะเอาไปลองด้วยนะ มันก็เลยจะไม่ค่อยเห็นถึงความลำบากสักเท่าไหร่ครับ เต็มที่ก็คือจอด แล้วส่วนใหญ่ก็จะจอดกันซะมากกว่า ก่อนที่จะเมื่อยนะ ไม่ไม่ค่อยได้ตะบี้ตะบันขับ สองสาม ชั่วโมงไม่พักอะไรประมาณนี้นะครับ นะเวลาเราจะไปเที่ยวเราก็จะไม่ค่อยเน้นรีบอะไรสักเท่าไหร่นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอา ถือว่าเป็นรีวิวการใช้รถ ในการท่องเที่ยวแล้วกันนะ เอามาให้ ให้ชมกัน เอามาฝากกันนะ ก็ใครอยากจะทราบข้อมูลอะไรเกี่ยวกับรถเล็กอีกก็ ถามไว้ได้นะครับ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาตอบนะ เท่าที่ตอบได้นะครับ ส่วนใหญ่ที่จะไม่ค่อยรู้ก็จะเป็นเรื่องเครื่องยนต์นะครับนะ ในการซ่อมอะไรประมาณนี้ผมไม่ใช่ช่างนะ ก็จะตอบไม่ค่อยได้นะ ก็ต้องขออภัย สมาชิกไว้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะ ไว้มีทริปท่องเที่ยวหรือว่ามีรถเล็กเคคา สมาชิกท่านใดที่ฝากฝากให้หาไว้นะ ก็จะพยายามเอามาลงมาชี้เป้าให้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะ ถ้าไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ดูเอาเป็นความเพลิดเพลินไปแล้วกันนะ รถรถเล็กๆแบบนี้มันบางครั้งมันก็ ไม่ค่อยมีวิ่งตามท้องถนนสักเท่าไหร่นะครับนะ ก็ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ